อินเทอร์เน็ตมือถือมีจำกัด เราสามารถดู YouTube แบบประหยัดเน็ตได้นะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับ ให้กดเข้าไปที่ YouTube จากนั้นนะครับให้มากดตรงโปรไฟล์ YouTube จะอยู่ทางด้านขวาบน จะเป็นวงกลมและมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่เนาะ ให้กดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเมนูการตั้งค่า และกดไปที่เมนูประหยัดอินเทอร์เน็ตตรงนี้ได้เลย ก็ใน YouTube นะครับมันจะมีโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะช่วยให้เรานะครับประหยัดอินเทอร์เน็ตในกรณีที่เราใช้เน็ตมือถือที่มันมีอยู่จำกัดเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดนะครับก็สามารถมากดเปิดทางด้านหลังตรงนี้เลย โอเคครับ เมื่อเราเปิดโหมดนี้นะครับ การรับชมวิดีโอใน YouTube ของเพื่อนๆนะครับ จะลดคุณภาพความชัดของวิดีโอลง รวมไปถึงการดาวน์โหลดต่างๆนะครับ ก็จะลดลงไปประมาณหนึ่ง แต่คอนเทนต์หรือว่าวิดีโอที่เพื่อนๆได้รับชม ก็จะยังคงชัดอยู่ประมาณหนึ่งเนาะ และในกรณีที่เพื่อนๆกลับไปใช้ Wi-Fi ก็จะได้รับการรับชมวิดีโอใน YouTube ที่มีคุณภาพสูงขึ้น เนื่องจาก Wi-Fi เนาะเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดนะครับ ก็โหมดนี้ค่อนข้างจะดีเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ตจำนวนที่จำกัดนะครับ และอยากจะประหยัดอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้น ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ